สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูหมีมีคำศัพท์ภาษาจีนพื้นฐานมาฝากกันนะคะ คำศัพท์ในชุดนี้เป็นคำศัพท์ HSK ระดับ 1 ซึ่งคุณสามารถที่จะฝึกอ่านไปพร้อมกับการฝึกอ่านพินอิน หรือถ้ายังอ่านพินอินไม่คล่อง ก็สามารถที่จะอ่านภาษาไทยที่ครูหมีได้สะกดไว้ให้อย่างถูกต้องเป็นตัวช่วยไปก่อนได้นะคะ 爱 รัก 爱 ป้า แปด ป้า ป้าปะ พ่อ ป้าปะ 杯子 ถ้วยหรือแก้ว 杯子 北京 ปักกิ่ง 北京 เปิน เล่ม ลักษณะนามที่หมายถึงเล่ม เปิน ปู้ ไม่ ปู้ ปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจ ปูเคอฉีใช่ ผัก ใช่ ชา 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 ชื่อ กิน ชื่อ 出租车 รถแท็กซี่ 出租车打电话 โทรศัพท์ 打电话ต้า ใหญ่ ต้า เตอะ ของ เตอะ 电脑 คอมพิวเตอร์ 电脑电视 โทรทัศน์ 电视电影 ภาพยนตร์ 电影东西 สิ่งของ 东西都 ทั้งหมด 都 ตู อ่าน ตรงนี้หมายถึงเป็นการอ่านออกเสียงนะคะ ตู对不起 ขอโทษ对不起。